สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันสุขุทุกคนเนาะพี่น้อง วันนี้เกียรติก็ไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่นะคะ โชคร้ายนะคะ เมื่อช่วงเช้าคือเช้ามืดวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เช้ามืด ก็คือตื่นไปทำงานตามปกติแหละนะคะ แล้วทีนี้ว่าไปเกิดเอ่ออุบัติเหตุนะคะ รถไปชนกับรถปิกอัพนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ความผิดของเกียรติหรอกนะคะ เป็นความผิดของรถปิกอัพนะคะ ที่เขาเลี้ยวออกมาแล้วเขาไม่ได้ดูนะคะ ซึ่งเมื่อเช้านี้สภาพอากาศมันก็ค่อนข้างที่จะมืดนะคะหกโมง หกโมงกว่า หกโมงห้าสิบนาทีนะคะ แต่ว่าคือค่อนข้างที่จะมืดแล้วก็ foggy นะคะ ก็คือหมอกหนาหมอกลงหนาอย่างมากเลยนะคะ เมื่อเช้าเนี่ยก็สภาพอากาศไม่ค่อยจะดีนะคะ ทีนี้เกดก็ขับไปถึงที่บัคคอนนะคะ ที่บัคคอน แล้วก็คือทางตรงนั้นน่ะมันจะมีเป็นเป็นแบบสี่เลนนะคะ ก็ไปสองมาสองนะคะ เป็นทางสวนกันเนาะ แล้วทีนี้ไอมีรถอยู่ข้างหน้าเกดเนี่ยสองคัน เป็นรถเก๋งสองคัน แล้วทีนี้ว่าเขาจะเลี้ยวซ้ายนะคะ แล้วทีนี้เขาก็จอดรอ ทีนี้เกดไปน่ะคันที่สามนะคะ ซึ่งตรงนั้นก็ไม่ได้ขับเร็วมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เขากำหนด speed limit อยู่ที่ สามสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง เพราะว่ามันจะเข้าไปในส่วนของอ่า town นะคะ แล้วทีนี้รถสองคันข้างหน้าเขาก็รอเลี้ยวเนาะ แล้วทีนี้มันก็มีอีกเลนหนึ่งข้างฝั่งนี้ใช่ไหมคะ เกดก็เลยหักมาเลนทางนี้เพื่อที่จะแซงเข้าไปเนาะ แล้วทีนี้ไอ้รถทางอีกข้างหนึ่งของถนนนะคะ รถทางฝั่งที่สวนมา เขาก็จะเลี้ยวนะคะ จะเลี้ยวมาทางฝั่งนี้ที่เกดจะขับไปเนี่ย แล้วทีนี้เขาบอกว่ารถคันข้างหน้าที่บอกว่าที่เกดบอกว่าจะเลี้ยวไปทางซ้ายนะคะเขารอเพื่อที่จะเลี้ยว แล้วทีนี้ไอ้รถไอ้คันปิกอัพนั้นขับมา แล้วเขาบอกว่าไอ้รถคันข้างหน้าเนี่ยบอกให้เขาเลี้ยวว่างั้นนะคะ บอกให้เขาเลี้ยว แล้วทีนี้เขาก็เขาก็เลี้ยว จริงๆอ่ะ คือเราเราไม่อย่าไปฟังคนที่เขาบอกให้เราเลี้ยวนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยนะคะ ว่ารถข้างหลังน่ะเขาจะมาหรือเปล่ามาเร็วมาช้าอะไรยังไง เพราะว่ามันมีอีกเลนหนึ่ง ถ้าเป็นถนนเลนเดี่ยวเนี่ยมันก็โอเคนะคะ เพราะว่ารถข้างหลังมันไม่สามารถแซงได้ แต่ว่ามันเป็นเลนคู่ มันรถข้างหลังมันสามารถที่จะพาสไปได้นะคะ ถ้าเกิดว่ารถข้างหน้านี่เขาจอดรอที่จะเลี้ยวนะคะ รถข้างหลังมันก็จะสามารถแซงเพื่อที่จะไปได้นะคะ แล้วทีนี้เขาก็โผล่เลี้ยวมาแล้วแกก็กำลังจะแซงขึ้นไปนะคะ มันก็เลย ปังนะคะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็โชคดีที่เรายังมีชีวิตรอดมาได้นะคะก็คือมันไม่เจ็บหนักมากก่อนที่จะเกิดเหตุก็คือ รู้เลยว่าพอเห็นรถปุ๊บก็คือไม่พ้นแน่ๆก็เหยียบเบรกสุดนะคะสุดจนถึงพื้นนะคะเหยียบเบรกสุดจนถึงพื้นเพราะว่าในช่วงนั้นคือรถเกดกำลังจะ speed สองคันรอเลี้ยวนะคะเกดก็เลยหักออกมาแล้วก็กำลังจะ speed ออกไปมันก็เลยแบบว่าเหยียบเบรกแบบกระทันหันนะคะก็โชคดีโชคดีมากค่ะที่ที่ไม่ได้เจ็บนะคะเพราะว่าถุงลมนิรภัยก็คือไม่แตกออกมานะคะเพราะว่าไอ้เข็มขัดเข็มขัดนิรภัยนะคะก็คือดึงเกดไปตอนที่เกดเหยียบเบรกกระทันหันนะคะแล้วทีนี้มันก็ไปชนกับทางด้านหน้ารถข้างๆรถของเขานะคะที่เขากำลังเลี้ยวนะคะเป็นรถปิกอัพคันใหญ่เนาะอย่างที่เกดให้ดูในภาพนี่แหละนะคะ ก็คือตอนช่วงเช้าๆน่ะสภาพอากาศอย่างที่เกดให้เพื่อนๆเห็นนะคะก็ในบริเวณรอบๆบ้านที่ว่าเวลาหมอกมันลงหนาเนี่ยมันจะหนาหนามากๆในช่วงเช้ามืดก็คือมันมืดแล้วก็หมอกลงหนาจัดนี่ก็คือมันสภาพอากาศย่ำแย่มากนะคะในช่วงเช้าๆอ่ะก็เป็นอุบัติเหตุที่ ทำให้นึกถึงตอนที่เกดอุบัติเหตุครั้งที่แล้วนะคะก็คือพอไปเห็นรถที่เขาเลี้ยวมาปุ๊บที่เกดนึกภาพออกเลยแล้วทีนี้ก็เลยหลับตาหลับตาแล้วก็คือเหยียบเบรกจำมิดแล้วก็คือแล้วแต่อะไรจะเกิดนะคะก็ดีพอชนปุ๊บนะคะไอ เข็มขัดนะคะเข็มขัดนิรภัยมันก็ดึงดึงเกดไว้นะคะไม่ให้หน้าอกนะไปทัชกับไอ้ steering wheel นะคะกับพวงมาลัยก็เลยโชคดีไปที่ไม่เจ็บนะคะก็คือไม่เจ็บตรงไหนนอกจากไอ้ตรงที่เวลาที่ เข็มขัดมันดึงก็มีเจ็บนิดหน่อยเท่านั้นนะคะก็ไม่ไม่โดนกระทบกระเทือนอะไรตรงหน้าอกเนี่ยนะคะก็มีเจ็บศอกนิดหน่อยที่ศอกเราไปกระแทกกับไอ้อะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะคะก็เจ็บนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ แล้วทีนี้ก็โทรบอกบอสนะคะโทรบอกบอสแล้วบอสก็มาดูนะคะแล้วก็โทรบอกสามีในขณะที่สามีหลับอยู่เขาก็เข้าบ้านมาเขาก็ดึกนอนแล้วเขาก็นอนยังไม่เต็มอิ่มเลยก็เกิดเหตุตอนช่วงหกโมงห้าสิบกว่านาทีเนี่ยแหละเกดก็โทรหาบอสก่อนบอสก็มาแล้วก็โทรหาสามีก็ปลุกเขาตื่นนะคะเขาก็ไปแล้วก็ไปดูนะคะผู้ชายคนที่เขาไอ ขับเลี้ยวมาที่เกดชนนั่นน่ะ เขาก็ลงมาดูนะคะตอนแรกพอชนปุ๊บทีนี้เขาก็ถอยหลังไปจอดอีกข้างหนึ่งเพราะว่ามันอยู่กลางถนนนะคะเกดก็คือตัวนี่คือสั่นนะคะสั่นแบบสั่นสั่นสั่นมากๆอ่ะคือมือไม้ทั้งตัวนะคะคือมันสั่นแบบอัตโนมัติเลยเพราะว่าเราเคยเกิดอุบัติเหตุครั้งหนึ่งมาแล้วนะคะอย่างหนักมันก็เลยทำให้มันภาพมันขึ้นมาในสมองแล้วตัวมันก็สั่นแบบอยู่อย่างเงี้ยคือสั่นไปหมดเลยนะคะแล้วก็เอ่อพอเขาถอยรถของเขาออกไปอีกข้างหนึ่งนะคะเกดก็ไม่รู้จะทำยังไงเกดก็มัวแต่สั่นอยู่นะคะพอนึกขึ้นได้เออเราจะต้องเอารถออกจากข้างออกจากกลางถนนก่อนนะคะก็เลยเออขับรถไปไว้อีกไอ้ข้างๆถนนนะคะทีนี้ผู้ชายคนนั้นเขาลงมาแล้วเขาก็ถามว่าเราเป็นยังไงบ้างเออเป็นยังไงเธอโอเคไหมนั่นนู่นนี่ก็บอกว่าฉันฉันโอเคแต่ว่าตอนนี้ฉัน คือฉัน shaking มากๆนะคะก็บอกว่าฉันคือฉันเคยเกิดอุบัติเหตุมาครั้งหนึ่งแล้วมันทำให้ฉันกลัวมากแกก็เลยบอกอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เขาก็เออเขาก็โทรหาตำรวจนะคะ nine one one และ nine one one ก็มาก็ไม่ได้เอา ambulance อะไรมา เพราะว่าเออคืออุบัติเหตุไม่ได้แบบหนักนะคะตำรวจมาแล้วเขาก็มาดูนะคะ แล้วเขาก็บอกให้เราน่ะเอารถไปจอดในลานจอดรถที่โรงพยาบาลนะคะ ไม่ใช่โรงพยาบาลน่ะเป็นลานจอดรถของไกซิงเกอร์นะคะสำนักงานของไกซิงเกอร์อีก คือมันมันก็ใหญ่นะคะอยู่ข้างๆ ก็ขับรถเข้าไปจอดนะคะ แล้วทีนี้บอสก็มาก็มาดูก็มาคุยนั่นนู่นนี่นะคะตำรวจก็มาไอ้แล้วก็ให้เราไอ้ถ่าย รูปของเอกสารไอ้นะคะ ประกันทั้งประกันทั้งใบไอ้เขาเรียกใบอะไรอะทะเบียนรถนะคะ ก็คือให้เราถ่ายรูปเอาของตำรวจเขาก็อ่าถ่ายรูปเอาทั้งของเกตทั้งของเอ่อเอ่อ คู่กรณีนะคะ แล้วก็เขาก็ให้เราเนี่ยถ่ายรูปเอาของคู่กรณีเรานะคะผู้ชายคนนั้นเขาก็ถ่ายรูปเอาของเกียรติแล้วก็ถ่ายเกียรติก็ถ่ายรูปเอาของเขานะคะทั้งใบขับขี่อะไรของเรานั่นแหละนะคะ แล้วทีนี้ก็คือแลกเปลี่ยนกันทีนี้สามีเกียรติไปพอดีนะคะ แล้วเขาก็ คุยกับไอ้คนที่มาชนเกียรตินั่นแหละนะคะ แล้วเขาก็ โทรไปหาบริษัทประกันของ คู่กรณีนะคะ ก็คู่กรณีต้องเป็นคนรับผิดชอบหมดนะคะ เราไม่ไม่เสียค่าอะไรทั้งสิ้น เพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดของเรานะคะ มันเป็นความผิดของเขาที่เขาไม่ดูนะคะ เนื่องจากว่าเขาออกมาจากทางเลี้ยว คือเขาจะเลี้ยวนะคะ แล้วเราไปทางตรง
ให้ดูสภาพนะคะ นี่คือสภาพหน้ารถของเกดนะ เหตุเกิดตอนเช้ามืดนะคะ ตอนกำลังเดินทางมาทำงาน ซึ่งมันมืดแล้วก็ foggy มากนะคะ คือหมอกลงหนาจัดเลยนะคะเมื่อเช้าเนี่ย นะ แล้วก็รถ เอ่อ รถปิกอัพคันใหญ่นะคะ เขา เลี้ยวแล้วเขาไม่ไม่ได้ดูนะ เกดไปทางตรงแล้วทีนี้เขาเลี้ยวแล้วเขาไม่ดูให้มันชัดเจนว่ามีรถมาหรือเปล่านะคะ เขาก็ turn เลยนะคะ แล้วทีนี้เกดก็มาทางตรง speed limit อยู่ที่ สามสิบห้า นะคะ เกดก็ไม่ได้ขับเร็วมากเนาะ ดูพังยับเยิน ก็โชคดีที่ตัวเองไม่เป็นไรก็ถือว่าบุญมากแล้วนะคะ ถือว่าพระเจ้าคุ้มครองมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ก็สภาพก็ต้องเอาไปซ่อมนะคะ เอาไปซ่อมโอ้สามีก็ เอ่อมาดูนะ <laughs> เพราะว่า เอ่อก็โทรหาสามีเขากำลังนอนอยู่เขาก็รีบมา โอ้ข้างหน้า อันนี้เหล็กอย่างหนาเลยนะฝากระโปรงเนี่ย คือรถปิกอัพคันใหญ่เนาะที่เกียรชนน่ะ เออดู My goodness แล้วก็ประตูนะ <laughs> เดี๋ยวดีที่ว่าข้างในไม่เป็นอะไรนะ แล้วก็ไอ้ แต่ประตูก็เปิดยากนะ เนี่ยเปิดไม่ได้นะคะ ดีที่ข้างในมันเอ่อ ไอ้ถุงลมนะคะ มันไม่ระเบิดออกมานะ เพราะว่ามันไม่ได้ชนหนักมากนะคะ ถ้าเกิดว่าชนหนักมากเหมือนครั้งที่แล้วเนี่ย ถุงลมมันก็จะแอร์แบ็กมันก็จะระเบิดออกมานะคะ ก็คือคันที่แล้วนะก็คือ total loss ไปเลยนะคะ ก็ เออคือ พังทั้งคันเนาะ ดีว่า ครั้งนี้คือมันไม่หนักมากนะคะ เกดเองก็ไม่ได้เจ็บอะไรก็เลยโชคดีไปนะคะ ก็ซ่อมเฉพาะข้างหน้านี่แหละนะคะ สามีก็มาเอารถไปที่ร้านที่อู่นะคะ อ๋อ นี่ค่ะ สภาพนะคะ สภาพ เนี่ยยับเยินเลยนะคะ ข้างหน้า ก็คงต้องเปลี่ยนทั้งทั้งพีซเนี่ยนะคะ ทั้ง ข้างหน้าเนี่ย ข้างหลังก็ไม่เป็นไรนะคะ ด้านข้างด้านไหนไม่เป็นไร จะเป็นเฉพาะไอ้ข้างหน้าเนี่ยที่โดนนะคะ
วันนี้สามีก็เอารถไป ให้เขา ดูนะคะ estimate นะคะ ไปให้เขาดูว่าค่าซ่อมจะประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็คือร้านซ่อมเนี่ยเป็นร้านที่เราไปซ่อมเป็นประจำนะคะ แล้วเขาก็ดูให้เขาบอกว่าก็ดูประเมินคร่าวๆนะคะ ก็ประมาณเกือบ แปดพัน เหรียญนะคะ แปดพัน เหรียญก็คูณ สามสิบสาม บาทเข้าไปนะคะ ก็ สองแสน กว่านะคะ แปด สาม ยี่สิบสี่ สองแสน กว่า สองแสนสี่ สองแสนสี่ สองแสนห้า นั่นแหละประมาณนั้นแหละนะคะ เกดก็คูณเอาคร่าวๆนะคะ ตัวเลขกลมๆเอา ก็นั่นแหละค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณนั้น แล้วเขาบอกว่าอันนี้คือเฉพาะดูดู ข้างนอก เพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดออกดูภายในแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเขาเปิดออกดูภายในแล้วยังไม่ทราบแน่นอนว่าจะได้เปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ ก็ก็ดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่แหละค่ะ ก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เพื่อนๆไปเจออะไรมาไปประสบอะไรมานะคะ นี่ก็ โควิดก็ยังไม่ถือว่าหายดีมากนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่แพร่เชื้อแล้วนะคะ เพราะว่าเกดก็ ควอรันทีนตัวเองก็สองวิคนะคะ ก่อนที่เกดจะออกไปทำงานนะคะ ก็สองวิคแล้วนะคะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะก็คือมี อาการยังมีอาการอยู่ก็คือบางครั้งก็ปวดหัวนะคะ บางครั้งก็เจ็บหน้าอกนะคะ บางครั้งก็ยังหายใจไม่ไม่สะดวกมากนะคะ ยังมี หายใจไม่เต็มปอดนะคะ ลักษณะนั้นก็ยังมีอาการอยู่ เดี๋ยวไว้เกียรติจะมาไลฟ์สดให้ฟังกันนะคะ อาจจะเป็นวันเสาร์นะ วันเสาร์ตอนช่วงเช้าๆ เดี๋ยวเกียรติจะมาไลฟ์สดคุยให้ฟังแชร์ประสบการณ์การเป็นโควิดการรักษาตัวเองนะคะ ว่าทำยังไง เดี๋ยวก็ รถก็จะต้องรอไปซ่อมนะคะก็คือประเมินราคาไปแล้วแล้วทีนี้ก็ต้องรอไอ้บริษัทประกันคู่กรณีนะคะว่าเขาจะ ว่ายังไงคือเขาให้เราเนี่ยเอาไป เช็คราคาดู สองสาม ที่ว่างั้นนะคะสามีเกดก็บอกว่าฉันไม่เอาไป สองสาม ที่ฉันจะเอาไปที่ที่ฉัน ไปประจำเขาบอกอย่างนี้นะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดของเราเธอมีหน้าที่จ่ายฉันเอาไป ซ่อมฉันราคาเท่าไหร่เธอก็ต้องจ่ายนะคะสามีบอกอย่างนั้นเออแล้วก็บอกว่าไอ้บริษัทประกันของคู่กรณีเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะไม่ค่อยที่จะ happy สักเท่าไหร่นะคะที่จะมาจ่ายให้เราอะไรประมาณนี้แหละเออก็เนี่ยแหละค่ะนะคะเพื่อนๆในแต่ละวันนะคะเกดก็เดินทางเดินทางเยอะนะคะเดินทางเยอะไม่ใช่เฉพาะขับรถไปที่บริษัทนะเกดขับรถไปหลายที่นะคะบางวันน่ะอย่างที่เกดบอกว่าเกดไปเมืองนั้นเมืองนี้นะคะขับรถก็เป็นชั่วโมงนะคะก็ทั้งไปทั้งกลับนะคะก็มันก็ มันก็หลายชั่วโมงอยู่นะว่าไปนะคะอย่างต่ำก็เกือบสามชั่วโมงละค่ะในแต่ละวันนะคะที่ขับรถเนาะวันนี้เกดก็ไปวิลเลียมสปอร์ตนะคะไปเอาไอ้ คือหลังจากเกิดอุบัติเหตุเกดก็ยังไปทำงานเหมือนเดิมนะคะก็ยังขับรถเอ่อเอ่อของตัวเองเนี่ยแหละค่ะไปเพราะว่ามันก็ยังขับได้อยู่นะคะแต่ว่าพอตอนกลางวันสามีก็ไปเอาที่บริษัทนะคะแล้วคือเอารถปิกอัพคันแดงเนี่ยไปเปลี่ยนนะคะแล้วแกก็เอารถไปไอประเมินราคาค่าซ่อมเนี่ยนะคะแล้วทีนี้เกดก็ไปที่วิลเลียมสปอร์ตนะคะรถไปก็สี่สิบกว่านาทีนะคะจากบริษัทก็ไปรับของนะคะไปเอาของเขาสั่งไว้เกดก็ไปก็ คือในแต่ละวันคือบอกไม่ได้ว่าเกดจะต้องไปไหนบ้างนะคะเพื่อนๆก็คือมันต้องใช้รถใช้ถนนอยู่ตลอดนะคะเราก็พยายามระวังที่สุดแล้วนะคะก็คือ มันก็คงอาจจะเป็นช่วงจังหวะชีวิตนะคะโควิดก็เพิ่งจะดีขึ้นนะคะแล้วก็มาเจออุบัติเหตุนี้ต่อนะคะก็ถือว่าพระเจ้าคุ้มครองมากๆนะคะต้องขอบคุณพระเจ้าอย่างมากเลยนะคะที่คุ้มครองที่ปกปักรักษาให้ยังมีชีวิตรอดอยู่จนถึงตอนนี้นะคะ <laughs> ก็โควิดก็ถือว่าร้ายแรงนะคะแต่ว่าก็เออผ่านพ้นมาได้นะคะแล้วก็มาเจออุบัติเหตุครั้งนี้ก็ถือว่า รอดมาได้อีกก็ถือว่า บุญมากๆนะคะก็คือพระเจ้าคุ้มครองอย่างมากเลยนะคะ นะคะเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆเลยค่ะนะคะเข้ามาเกดก็กดรูปหัวใจให้เป็นการขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะเกดอาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์นะคะเพื่อนๆแต่ว่าอ่านนะคะอ่านทุกท่านค่ะแล้วก็ขอบคุณขอบคุณสำหรับน้ำใจจริงๆนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวันนะคะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะอ๋อเดี๋ยวจะให้ดูเลขทะเบียนนะคะเพื่อนๆเผื่อจะได้เอาไปซื้อหวยงวดนี้นะคะ <laughs> นี่นะคะเพื่อนๆเลขทะเบียนค่ะ เลขทะเบียนนะคะใครอยากซื้อหวยงวดนี้นะคะก็ลองดูค่ะเกียรติก็อาจจะซื้อไปบ้างนะคะเผื่อว่าจะ มีโชคมีลาภหลังจากที่เรื่องร้ายๆผ่านไปนะคะอาจจะมีโชคมีลาภบ้างนะคะก็ <laughs> ซื้อเล่นๆไว้ค่ะ
ดูสภาพ โอ้ย ไม่อยากจะพูดถึงเลย ไม่อยากจะดูเลยค่ะ ก็ ก็ รถก็ยังซ่อมได้นะคะเพื่อนๆ ถึงมันจะเสียหายยังไงเราก็ยังซ่อมได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นอะไรมากอ่ะ มันซ่อม ซ่อมยากนะคะ ชีวิตคน เอ่อ นี่เขาก็ ก็เปลี่ยนใหม่หมดแล้วค่ะนะคะ เนี่ย อันเนี้ย อัน อันเนี้ย คือต้องเปลี่ยนใหม่หมดแล้วค่ะ เห็นสามีบอกว่าหม้อน้ำ เอ่อ ไอ้ ไอ้มันย้ายไปทางฝั่งนู้นเลยนะ เห็นสามีบอกนะคะ ก็ ต้องซ่อม เยอะนะคะ ซ่อมเยอะก็ต้องใช้เวลาน่าจะเป็นครึ่งเดือนนู่นแหละนะคะ คงกว่าจะซ่อมเสร็จเนี่ย